และพูดถึงเรื่องของการเดินทางเยือนต่างประเทศนะคะเรามาต่อกันที่การเดินทางเยือนเวียดนามอย่างเป็นทางการของคุณปานปรีพิธานุกรรองนายกและรัฐมนตรีต่างประเทศเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะไทยเวียดนามได้เห็นพ้องที่จะยกระดับความสัมพันธ์ขั้นสูงสุดค่ะในขณะที่นายกรัฐมนตรีก็จะเดินทางเยือนเวียดนามต้นปีหน้าที่จะถึงด้วยติดตามรายงานจากคุณธีรวัตรชนตันค่ะ และเป็นการเดินทางเยือนต่างประเทศอย่างเป็นทางการครั้งแรกหลังเข้ารับตําแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของนายปานปรีพหิทธานุกรซึ่งเป็นการเดินทางเยือนเนื่องในโอกาสครบรอบ10ปีการเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ไทยเวียดนามและเป็นการกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นตลอดจนการส่งเสริมความเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจระหว่างกันในฐานะที่ทั้งสองประเทศอยู่ในจุดยุทธศาสตร์สําคัญของอาเซียน การเดินทางเยือนครั้งนี้ไทยและเวียดนามมีความคืบหน้าในความร่วมมือหลายด้านทั้งด้านความมั่นคงเศรษฐกิจการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวโดยตั้งเป้าเพื่อมูลค่าการค้าระหว่างกันในปี2,568ถึง25,000ล้านเหรียญสหรัฐที่สำคัญทั้งสองฝ่ายยังเห็นพ้องกันในการเดินหน้ายกระดับความสัมพันธ์ขั้นสูงสุดหรือการเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์รอบด้านคือหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์เนี่ยมันจะมีหลายระดับในมันเริ่มต้นจากหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ก่อน เราก็จะมีหุ้นส่วนยุทธศาสตร์เข้มแข็งนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์กับประเทศเวียดนามเนี่ยในระดับที่เข้มแข็งนะครับแต่ทางเวียดนามเนี่ยก็ได้เสนอว่าเวลานี้เนี่ยก็อยากจะยกระดับการเป็นหุ้นส่วนของเราไปในระดับที่สูงสุดนะครับหรือที่เรียกว่าหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ที่ครอบคลุมภาษาอังกฤษเรียกว่า Comprehensive Strategic Partnership, Partnership ที่ผมพูดว่ามีความสำคัญอย่างไงเนื่องจากว่า เราอาจจะเป็นประเทศแรกในอาเซียนเรา,าคาดว่าในการที่ท่านนายก,กรัฐมนตรีจะมาเยือนครั้งหน้าเนี่ยก็จะสามารถประกาศเป็นทางการได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ที่ดีมากแล้วก็เป็นเรื่องที่เป็นความสัมพันธ์ที่มีความใกล้ชิดยิ่งขึ้นระหว่างประเทศไทยแล้วก็ประเทศเวียดนาม ขณะที่การเยี่ยมคารวะน,นายกรัฐมนตรีเวียดนามนายกรัฐมนตรีเวียดนามได้เสนอรื้อฟื้นการจัดประชุมคณะรัฐมนตรีร่วมไทยเวียดนามหลังว่างเว้นไปหลายปีซึ่งทั้งสองฝ่ายเห็นชอบร่วมกันจะดำเนินการประชุมในปี2567โอกาสนี้นายกรัฐมนตรีเวียดนามได้แสดงความห่วงใยและแสดงความเสียใจต่อการสูญเสียของคนไทยในอิสราเอลจากสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นด้วย คุณผู้ชมครับผมอยู่ที่กรุงฮานอยประเทศเวียดนามนะครับการยกระดับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเวียดนามครั้งนี้เป็นที่น่าจับตานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการจับเมืองคู่มิตรระหว่างไทยกับเวียดนาม15คู่เมืองด้วยกันซึ่งจะมีการแลกเปลี่ยนความร่วมมือในด้านการท่องเที่ยวและการส่งเสริมการค้าการลงทุนระหว่างกันด้วยครับ การสถาปนาความสัมพันธ์15เมืองคู่มิตรหรือเมืองพี่เมืองน้องไทยเวียดนามมีการดําเนินการมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี2543จนถึงปัจจุบันอาทิจังหวัดพระนครศรีอยุธยากับจังหวัดเถื่อนเว่ยจังหวัดชนบุรีกับจังหวัดดงในจังหวัดนครพนมกับจังหวัดฮาติงและจังหวัดขอนแก่นกับนครดานางเป็นต้น ปัจจุบันอยู่ระหว่างการดำเนินการเพิ่มอีก5เมืองคู่มิตรอาทิจังหวัดอุบลราชธานีกับจังหวัดกวางจีจังหวัดอุดรธานีกับจังหวัดท้ายเหวียนและจังหวัดตราดกับจังหวัดเกียนยางเป็นต้นถือเป็นความสัมพันธ์ในระดับท้องถิ่นที่จับคู่จากความคล้ายคลึงและความสนใจในเรื่องเดียวกันผมยกตัวอย่างจังหวัดภูเก็ตกับฝูกวกซึ่งทั้งสองเมืองเนี่ยเป็นเมืองที่มีความคล้ายกันเป็นเกาะชายทะเลสวยงาม เขาอยากได้การพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ในด้านการบริการในด้าน hospitality จากไทยเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเอกอัครราชทูตนัก,กรุงฮาหนอยยังเปิดเผยด้วยว่าเวียดนามให้ความสนใจซอฟต์พาวเวอร์ของไทยอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนเวียดนามตื่นตัวและอินกับละครภาพยนตร์ไทยโดยเฉพาะละครแนวอิงประวัติศาสตร์อย่างบุพเพศนนิวาสและพรหมลิขิตซึ่งคนเวียดนามรับชมละครช่อง3จากเคเบิลทีวีด้วย นพพลธนเสด็จถ่ายภาพทีรัส์สวนตั้นทีมข่าวการเมืองรายงานจากกรุงฮหาหนอยประเทศเวียดนาม